หนี้คนไทยไร้ลิมิต เฉลี่ยแล้วคนละ 520,000 ยังจะไปต่อกันอีกหรือเปล่านะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda CRV What Life Truly Means.
หนี้คนไทยไร้ลิมิต เฉลี่ยแล้วคนละ 520,000 ยังจะไปต่อกันอีกหรือเปล่านะครับ เวลาเราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของภาวะหนี้ครัวเรือนท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปีที่แล้วปีนี้เป็นปีที่คำว่าหนี้เนี่ยนะฮะหรือว่า debt เนี่ย ลอยอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าท่านจะไปสื่อไหนก็แล้วแต่สื่อส่วนตัวก็แล้วแต่เพื่อนฝูงก็แล้วแต่เนี่ยจะมีคำว่าหนี้เนี่ยพูดกันติดปากอย่างน้อยก็วันละครั้งนะฮะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ก็คือว่าภาวะหนี้ครัวเรือนซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะทราบกันดีถูกไหมครับว่าตอนนี้มันสูงจนไม่รู้จะหาทางแก้กันยังไงแน่นอนครับนั่นก็เป็นปัญหาที่ต้องช่วยกันละฮะนะฮะทางรัฐเขาก็ช่วยตัวเราก็ช่วยโดยเฉพาะวินัยทางด้านการเงินของเราด้วยเนี่ยนะครับแต่วันนี้ที่เราจะพูดถึงตรงนี้ก็เพราะว่า มีการเปิดข้อมูลออกมาว่าคนไทย รวมๆประมาณ 67-70 ล้านคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่อยู่ในแว่ในท้องจนกระทั่งถึงสูงอายุแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเฉลี่ยกันเนี่ยนะครับมีหนี้ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคนละ 520,000 บาทอันนี้เอากลมๆเลยนะไม่ต้องเอาเศษร้อยมาคุยกันเลยนะครับสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรนะฮะเข้าไปรวบรวมตัวเลขของหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยทั้งหมดซึ่งในช่วงเวลาที่เขารวบรวมเนี่ยเขาถอยไป10 ปีนะฮะเราอยู่ปี 2023 เขาจะไปถอยกันตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมาแล้วก็เก็บมาเลยนะฮะปรากฏว่าหนี้ที่คนไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเฉลี่ยเนี่ยในช่วง10 ปีที่ผ่านมาคนไทยมีหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นถึง2เท่าในช่วง10 ปี 2 เท่าเลยนะฮะเรียกว่าเวลาผ่านไป10 ปีเนี่ยนะครับ หนี้เพิ่มขึ้นมาถึง2เท่าและในขณะเดียวกันถ้าดูปี 2560 ถึง 2565 อันนี้ดูแบบสั้นๆมานิดหนึ่งนะครับเป็นครึ่งทางของในช่วง10 ปีเนี่ยปรากฏว่าประชาชนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยนะครับมีบัญชีหนี้มากขึ้นเรื่อยๆคือเวลาเราพูดถึงคำว่าบัญชีหนี้เนี่ยก็หมายความว่าเราไปเปิดการกู้หนี้ยืมสินกับสถาบันการเงินหรือไม่ใช่สถาบันการเงินแล้วก็แต่ละประเภทของสินเชื่อหรือเงินกู้ที่เราไปเปิดเอาไว้หรือว่าขอกู้มานะภาษาชาวบ้านเช่น ไปกู้ดาวน์รถยนต์อันนี้ก็หนึ่งบัญชีละ ไปเปิดบัตรเครดิตอันนี้ก็หนี้หนึ่งบัญชีละไปเปิดเรื่องสินเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ก็หนึ่งบัญชีละนะฮะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าหนี้บัญชีนะครับซึ่งข้อมูลก็น่าสนใจฮะ กว่า 32% ของประชาชนคนไทยมีบัญชีหนี้มากกว่า4บัญชีขึ้นไป โอ้ท่านผู้ชมครับ ใครๆที่เป็นแฟนคุยกับบัญชานี่มีใครเปิดบัญชีเรื่องหนี้กู้หนี้ยืมสินเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรส่วนบุคคลหรือบัตรกดเงินสดบ้างหรือเปล่าฮะเนี่ยเขาบอกว่า 32% ของคนไทยเนี่ยนะฮะมีบัญชีหนี้4บัญชีขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเอาว่าโดยเฉลี่ยนะ อันนั้นคือ 32% ของคนไทยมีบัญชีหนี้อยู่ 4 บัญชีขึ้นแต่ถ้าเอาเฉลี่ยทั้งประเทศเลยนะฮะคนไทยผมก็ได้หรือคุณผู้ชมก็ได้นะฮะจะมีบัญชีหนี้อยู่3บัญชีอันนี้โดยเฉลี่ยทั่วประเทศ เอาละถ้ากู้ซื้อบ้านบัญชีหนึ่งละมีบัตรเครดิตก็ต้องใบที่ก็เป็นบัญชีที่2ละซื้อรถยนต์ถ้าไม่ได้ซื้อเงินสดก็เป็นบัญชีหนี้ที่3เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นมุมมองส่วนตัวนะเชื่อว่าหลักๆที่คนไทยโดยเฉลี่ยมีบัญชีหนี้3บัญชีเนี่ยก็ต้องหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตแล้วก็หนี้ผ่อนรถยนต์กรณีไม่ได้ซื้อสดนะฮะข้อมูลนี้เขาเจาะได้อย่างชนิดที่ใกล้ตัวจริงๆนะครับทีนี้ถามว่าแล้วดูเนี่ยสัดส่วนของประชาชนคนไทยที่มีหนี้เพิ่มขึ้นจากเดิม 30% ขึ้นมาเป็น 37% ของประชากรไทย ก็แสดงว่าคนมีหนี้เพิ่มขึ้นในช่วงของ 10 ปีที่ผ่านมานะครับข้อมูลบอกต่อนะฮะ 57% ของประชาชนที่เป็นหนี้เนี่ยนะคนไทยเนี่ยมีมูลค่าหนี้เกินกว่า 100,000 บาท คือถ้าบอกว่าประชาชนทั้งหมดคนไทยตอนนี้ประมาณ 67-70 ล้านคนนะฮะข้อมูลตรงนี้บอกว่า 57% ของประชากรที่มีหนี้นะฮะย้ำว่าของประชากรที่มีหนี้ 65-70 ล้านคนไม่ได้หมายความว่าหมายความว่าทุกคนเป็นหนี้นะฮะลูกเล็กเด็กแดงก็ยังไม่ได้ก่อหนี้กันนี่นะครับแต่น่าสนใจตรงนี้นะครับว่า 57% ของประชาชนที่มีหนี้เนี่ยมีหนี้เกิน 100,000 แล้วก็ตัวเลขมาตกกลมๆตรงนี้แหละครับว่าหนี้เฉลี่ยต่อคน เอาเป็นว่าดูกันแบบโดยทั่วไปเนี่ยประมาณ 520,000 บาทนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าตกลงแล้วเนี่ยประเทศไทยก็มีหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นเร็วและเป็นสัดส่วนต่ออะไรครับขนาดของประเทศเศรษฐกิจของตัวเราเองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเทียบต้องเทียบกันแหละครับว่าแล้วเพื่อนบ้านเป็นยังไงต่างประเทศเป็นยังไงผมเชื่อว่าทุกคนคงทราบดีก็ว่าเราเองก็เป็นประเทศอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะฮะกับภาวะหนี้ครัวเรือนที่อยู่อันดับสูงของโลกเอามาดูกันนะครับสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรธนาคารประเทศไทยยังบอกต่อไปครับว่านี่ดูนะฮะ สัดส่วนหนี้ต่อขนาดเศรษฐกิจประเทศไทยหรือต่อ GDP ถ้าพูดสั้นๆเนี่ยนะครับของประเทศไทยเนี่ยเพิ่มสูงเร็วกว่าหลายประเทศ นะครับในช่วง 12 ปีที่ผ่านมา ทีนี้เราดูปัจจุบันเขาบอกว่าตอนนี้สัดส่วนหนี้ GDP ของไทยเนี่ยอยู่ที่ 90% ก็นี่ไงถึงได้บอกว่าอยู่ในอันดับต้นๆของโลกว่าไม่เกินท็อป 12 ของโลกเนี่ยนะครับซึ่งสูงกว่าประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับมาเลเซียมีหนี้ครัวเรือนต่อ GDP นี่ 73.1% น้อยกว่าเราเพราะเรามี 90% จีนแผ่นดินใหญ่เศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของโลกอันดับ 1 เอเชียก็มีสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP 61.6% แต่ของเรา 90% นะฮะต่อมาครับสิงคโปร์เนี่ยประเทศที่แบบพัฒนาแล้วอยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่ามีสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ของสิงคโปร์ 58.3% ที่พูดมานี่นะครับอย่างสิงคโปร์ประเทศพัฒนาแล้วจีนก็เศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของโลกนี่นะฮะตามติดมาด้วยมาเลเซียเองเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนบ้านของเราเศรษฐกิจเองเขาก็ประมาณเบอร์ 3 ของอาเซียน เขามีหนี้ครัวเรือนต่ำกว่าประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศไทยที่มี ขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของอาเซียน ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องดูต่อครับว่า หนี้ที่คนไทยโดยเฉลี่ยทุกคนจะมีอยู่3บัญชีหนี้เนี่ยตกลงเป็นหนี้ที่ทำให้เกิดรายได้ไหมหรือเป็นหนี้ที่ไม่ทำให้เกิดรายได้เลยมีแต่รายจ่ายต้องแยกให้ออกนะครับปรากฏว่าข้อมูลตรงนี้ก็น่าสนใจก็บอกว่าประชาชนที่มีบัญชีหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้ไม่สร้างรายได้ท่านผู้ชมพอนึกออกไหมว่าหนี้ที่ไม่สร้างรายได้คืออะไรบ้างครับ หนี้บัตรเครดิต หนี้บัตรกดเงินสดหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หนี้อะไรฮะหนี้รถยนต์นะฮะอันนี้คือมีแต่รายจ่ายออกไปบางท่านอาจจะเถียงกลับมาก็ได้ครับว่าเอ๊ะก็เอารถยนต์มาทำมาหากินอ่ะให้ก็ได้นะครับมัน3ตัวแรกเนี่ยชัดเจนว่าไม่ก่อให้เกิดรายได้แต่สมมติหนี้กู้ซื้อบ้านอ่ะบ้านเองก็เป็นสินทรัพย์ที่มีราคาแบบระยะยาวทั้งที่ดินอันนี้คือทำให้เกิดรายได้เอาบ้านมาเปิดเป็นร้านค้าก็เพื่อทำรายได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับตรงนี้เป็นจุดที่น่าห่วงครับถ้าประชาชนมีบัญชีหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่ไม่สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในปัจจุบันและในอนาคตเลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่ากังวลและต้องแก้ไขกันส่วนถ้าจะถามผมว่าแล้วเมื่อไหร่หนี้ครัวเรือนประเทศไทยจะลดลงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ใช้เวลาแหละครับ ถ้าคำถามบอกว่า เมื่อไหร่หนี้ประเทศไทยหนี้ครัวเรือนต่อ GDP จาก 90% จะลงมา เอาสัก 80 ก็ได้หรือเหลือ 70 ก็ได้ ตอบไม่ได้จริงๆถ้าจะตอบได้ใกล้เคียงที่สุดคือเศรษฐกิจต้องมีการขยายตัวไม่ใช่ชะลอตัวนะฮะเวลาสัดส่วนเขาคิดเรื่องหนี้นะครับก็จะมีตัวหารเป็นตัว GDP คือถ้าตัวนี้ขยายใหญ่ขึ้นสัดส่วนตัวนี้ก็จะลดลง 2 แน่นอนครับถ้ามันเป็นหนี้ที่สร้างรายได้นั่นก็จะทำให้อะไรฮะการขยายตัวเศรษฐกิจเกิดการเติบโตมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเอาเรื่องนี้มาฝากกันก็จะได้รู้กันนะครับว่าไม่ว่าท่านผู้ชมหรือผมตอนนี้โดยเฉลี่ยเนี่ยตามสถิตินี้เรามีหนี้ครัวเรือนกันคนละกี่บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบประเด็นนี้นะครับถูกใจแล้วเราก็ส่งกันเข้ามาเลยนะครับกดไลค์กด follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes และในประเด็นสั้นๆด้วยนะฮะ